ปลาตะเพียนไอ้ปลานิล
ปลานิล
ลุงพูดผิดไป ได้หลายตัวหรือเปล่า
ได้ 20 กว่าได้แล้ว
ประมาณ 20 กว่าตัวแล้ว
อยากเห็นหน้าของเจ้าตลอดเวลา อ้ายก็รู้ตัวดีว่าอ้ายเป็นได้แค่คนคั่นเวลาคงบ่มีปัญญาที่จะดึงให้เจ้าลงมาจากฟ้าย้อนเจ้าอยู่ทั้งบนนั้นอยู่เคียงกูเทวดาเจ้าคงบ่แนมลงมาให้เปลืองสายตาเจ้านางฟ้าไอ้แค่หมาที่คอยนั่งแย่งแก้วตาไอ้อยู่ดินเจ้าอยู่ฟ้าคงบ่มีวันเคียงคู่กันจะต้องรอเป็น10 ปีคงบ่มีมือนั้นมันก็ต้องเป็นแบบนี้ไปจนชั่วนิรันดร์เพราะว่าดินนั้นกับฟ้ามันห่างกันเกินจะฝันในคนนี้ต้องยอมรับเพราะมันเป็นเวรและกรรมนี่ความจริงไม่ใช่ฝันเราไม่มีวันได้คู่กันเรายินดีด้วยกับเธอที่ได้เจอคนในฝัน โอ้ที่เธอได้เจอคนในฝัน โอ้ที่เธอได้เจอคนในฝัน
ปลาตะเพียนไอ้ปลานิล
ปลานิล
ลุงพูดผิดไป ได้หลายตัวหรือเปล่า
ได้ 20 กว่าได้แล้ว
ประมาณ 20 กว่าตัวแล้ว แน่นอนเลย ดูเด็กๆมาตกปลาครับทุกคน แต่ลุงไปดูตรงนี้ก่อน แวะมาเที่ยว ว่าลุงจะพาคันเบ็ดมากัน มาดูก่อนน้ำแห้งหรือเปล่า คนดูครับมาเยอะเลยครับผม สวัสดีครับ ผมเล็กยาลานะครับ ตอนนี้ก็แวะมา ดูสถานที่ตกปลานะครับ ปลานิลตกด้วยตะกร้อตะข่ายก็เห็นลูกๆหลานๆก็มาตกปลากันอยู่นะครับ ก็ได้ไปประมาณสัก20 กว่าตัว ตรงนี้ก็ เบาจากพาลุยก็มาตกอยู่ บ่อยครั้งนะครับทุกคน เบาจากพาลุย ก็ จะลาฝนตก เกือบทุกวันครับช่วงนี้ ช่วงเดือนเมษา เป็นฤดูหน้าร้อนแต่ว่าฝนตก นะครับทุกคน ก็พามาชมบรรยากาศนะครับ ผมก็ไม่ได้พา คันเบ็ดมานะครับ ตอนแรกก็จะว่ามาตกด้วยนะครับตกด้วยตะกร้อตะข่ายแต่ว่า มาดูน้ำก่อนว่ามีน้ำไหมตกลงก็มีน้ำนะครับปลาก็เยอะส่วนมากจะเป็นปลานิลครับทุกคน ดูครับ ตกง่ายๆครับด้วยตะกร้อตะข่ายใช่ไหมลูก
ครับครับ
ไม่ต้องใส่เหยื่อนะ
เขาก็หนีห่วงเลย
เอาก้อนหินทวงเลยโอ้ไม่ลงทุนเลย นี่ครับทุกคน ก้อนหิน ลูกๆหลานๆใช้ก้อนหินแทนลูกตะกั่วถูกไหม
แทนลำขนมปัง
แบบไม่มีทุนนะครับนี่มันก็ ลงจมไปถึงพื้นดินเลยครับทุกคน ได้กัน20 กว่าตัวแล้ว
เมื่อวานได้30 กว่าตัว
เมื่อวานได้30 กว่าตัว
ครับ
โอ้โห ดูครับ ดีกว่าตก ใส่ตาเบ็ดใช่ไหม
ก็ ตกแล้วมันไม่ค่อยกิน
มันช้าไม่ทันกิน คนถ้าว่า ใช้ตาเบ็ดตก ใส่ใช้เหยื่อไส้เดือน มันจะช้าไม่ทันกินถ้าใครอยากจะกินปลาแบบไวๆเร็วๆนะครับก็ใช้ ตะกร้อตะข่ายครับแนะนำเลยครับ ได้ผลแล้วก็ทันใจ แล้วนี่เอาไปทำ <coughs> อะไรนี่ <coughs> ทอดหรือว่าทำผัดเผ็ด
เออไอตัวเล็กๆก็จะทำไอ้นะ ปลานิลแดดเดียวครับ
ว่าใครทำให้ว่าทำเองว่าแม่ทำให้
ทำเองครับ
แม่ทำเองเลยโอ้ไม่ธรรมดาดูครับเด็กรุ่นใหม่ด้วยทำกับข้าวเป็นด้วยแล้วก็เมนูเดียวอันเดียวเหรอ
ปลาเผาครับ
ทำปลาเผาด้วยน้ำจิ้มทำยังไงน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มผมไม่ทำว่าคลุกเกลือ
อ๋อคลุกเกลืออย่างเดียวปลาเผา แล้วเราทำเป็นไหมกับข้าวเป็นสูตรเดียวกันไหม
นะครับ ทำกันสองคนใช่ทำกันสอง
ทำกันสองคนอ๋อบ้านอยู่ใกล้กันว่าไง
บ้านอยู่ด้วยกันเป็นพี่น้องครับ
อ๋อนี่สองคนพี่น้องเหรอ แท้ๆไหมหรือว่า ลูกพี่ลูกน้อง
ไม่แท้ ลูกพี่ลูกน้อง
อ๋อสองคนพี่น้องลูกพี่ลูกน้องครับทุกคน นี่ เอาประมาณสักกี่ตัวดีนี่คิดว่าวันนี้
ไม่รู้เหมือนกันครับ
สัก50 ตัวพอไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ตกไปเรื่อยๆนะ ตกด้วยตะกั่วตะข่าย
เด็กมัน
ดูครับทุกคนเป็นฝูงเลยครับ มีไซส์5 นิ้ว4 นิ้ว3 นิ้ว แล้วก็7 นิ้วก็มีครับแต่ว่าไม่เยอะ
ไซส์เป็นโลก็มี ไซส์เป็นโลก็มีครับ
ไซส์เป็นกิโลก็มี
ครับแต่อยู่ทางเนาะ
อ๋ออยู่ทางนู้นอ๋อ
ใต้บันไดครับ
อยู่ใต้บันไดนี่เหรอ โอ้ไซส์เป็นกิโลเลยครับ ต้องเอาตะกร้อตะข่ายเบอร์9เลย เบอร์10ก็ได้
ครับ
เบอร์11ก็ได้ถ้าว่าจะเล่นตัวใหญ่นะ
แต่ผมเอาเล็กๆเนี่ย
อันนี้ตะกร้อเบอร์อะไรลูกใช้
เบอร์ 5 6 7ครับ
เบอร์ครับเบอร์5
3 เบอร์
6 7เลย3เบอร์เลยอ๋อ
ครับ
แน่นอนเลย แล้วมีกับแก้มอะไรอีกไหม น้ำส้มน้ำโค้ก หรือว่า น้ำธรรมดา
ธรรมดา
ธรรมดานะ นี่แม่รู้แม่ออกมาตกปลาอะไรบอกแม่ด้วยนะ
บอกครับ
เดี๋ยวแม่เป็นห่วงนะ
ครับ
เขา จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงมากไงเพราะว่าเราบอกออกมาตกปลาใช่ไหมอ่ะ
ครับ
เขาก็ได้หมดห่วงไง ดีแล้วดีแล้วดีมาก ต้องแบบนี้เลย กินข้าวกันแล้วยังนี่ ติดแล้วครับทุกคนดูครับนึกว่าติดหลุดอ่ะหลุดก็หลุด
เอาเดี๋ยวจ้า มาติด
ติดแล้วสองตัวเอาหลุดไซส์มันเล็กไงตัวนี้ตัวเล็ก
ตัวจิ้ว ไอ้นี่ใส่ก่อย ไม่ อะไร เอาไปเลี้ยงไม่ได้ไปเลี้ยง
ตรงนี้บ่าวจักรพาลุยมาตกบ่อยไง สงสัยบ่าวจักรพาลุยไป เข้าเวรนะครับบ่าวจักรพาลุย ที่ของบ่าวจักรพาลุยเลยครับตรงนี้ตกได้ทุกคนครับตรงนี้เขาไม่สงวนนะครับทุกคน ถ้าทุกคนอยากจะมาตกก็มาตกได้นะครับ เป็นหมายธรรมชาติแล้วกันครับท่านผู้ชม ทุกคน นี่ครับ ผมก็มากับลูกชายนะครับลูกชาย นั่งอยู่บนรถ ก็ผมก็ห่างเหินไปนานแล้วกันครับไม่ได้มาตกปลาเลย ก็มีภารกิจเยอะนะครับช่วงนี้กลางวันผมงานยุ่งเยอะ ก็เลย ไม่ค่อยได้มาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูนะครับ ก็ส่วนมากจะว่างกลางคืนก็ช่วงนี้ก็ผมก็ทำคลิป เล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับ เที่ยวงาน ในงานเหมือนอาหารจานเด็ดแล้วก็ ถนนคนเดิน แล้วก็งานสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับ ก็ ใครย้อนไปดูได้นะครับทุกคนย้อนไปดูคลิปผมได้ครับที่ว่า เที่ยว งานสงกรานต์อาหารจานเด็ด หลายๆงานครับช่วงนี้ก็ ผมจะว่างเฉพาะกลางคืนครับคลิปตกปลานี่ไม่ค่อยจะได้ทำคลิป นะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆลงไปนะครับทุกคน จะได้ดูก่อนใครนะครับ ครับลูกชายผมครับ
แล้วด้านล่าง
เสื้อเหลือง
ตัวนี้อะไร เห็นไหมเห็นแล้วนอนอยู่นั่น ตัวนิดเดียว มาตรงนั้นสีขาว
แล้วลุงหิวข้าวไหม
ให้มันมาทางนี้
หิวข้าวไหม
ให้ไปทางขวา
หิวข้าวกลับไปกินข้าวก่อนนะ
ดึงให้มันไปทางขวา